ชมการปรับตัวของชาวนาจังหวัดตรังนะครับที่ก็เปลี่ยนพื้นที่นาข้าวไปทำบ่อเพาะกระจับเขาควายครับถือเป็นพืชที่หายากด้วยมีรสชาติมันนะครับถ้ากินสดรสชาติก็จะออกหวานคล้ายกับมันแก้วครับ กระจับที่ดูเป็นทรงเหมือนกับเขาควายอย่างชัดเจนนะครับนี่เป็นพืชที่เด็กปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้จักกันแล้วครับเพราะว่าเป็นพืชหายากชนิดหนึ่งสามารถนำมาปรุงรสประกอบอาหารได้หลากหลายนะครับทั้งของคาวของหวานแม้ข้างนอกจะเป็นเปลือกแข็งแล้วก็หนาสีเข้มนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยรสชาติกรอบหวานเย็นหอม
ก็ซื้อปุ๊บแล้วก็มานี่ แล้วก็สัมภาษณ์เชฟก็สัมภาษณ์น้องเชฟ
คล้ายกับมันหรือว่าแห้วครับ ตอนนี้ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาอารยะเกษตรหรือว่าสวนเจ้าจอมหมู่ที่ 6 ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองตรังนะครับของนายสุเทพพลฤทธิ์อายุ 57 ปีเจ้าของสวนก็ปรับพื้นที่นาปลูกข้าวนะครับมาทำเป็นบ่อปลูกกระจับเขาควายบ่อยาว 10 เมตรกว้าง 5 เมตรนะครับแล้วก็ลึกประมาณระดับหัวเข่าเท่านั้นพร้อมปลูกลงในคลองไส้ไก่ที่อยู่ภายในศูนย์ด้วยงานนี้ครับนางสาวลัดดาวันช่วยชาติผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังก็พาคณะมาเยี่ยมชมแปลงกระจับนะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีการเลือกเก็บกระจับด้วยครับ
มันยัง ประสบการณ์ครั้งแรก
ครับ
ในการจับกระจับค่ะ
เป็นไงบ้างครับผมลงไปอยู่ในน้ำ
โอ้สนุกสิคิดถึงวัยเด็ก
อืม
แก่ๆแล้วยังไม่เคยได้เล่นแบบ
นี่เอาตรงนี้ครับตรงนี้จะมี
ขยับไปอีกขยับไปอีกไม่ เอาตรงอื่นเอาตรงอื่น
มันแก่แล้วตรงนั้นจะแก่แล้ว
โอ้เขาเลือกยังไงเหรอคะเขาดูยังไงเหรอคะ
ครับนี่คือแก่หมดแล้วครับ นี่แก่แล้ว
แก่คือสีอะไรคะ
คือจะเนี่ย ตรงปลายนี่มันจะแข็งแข็งโป๊กเลย
อ๋อ
ครับ
ก็คือเขามันจะแข็งใช่ไหมถ้าแก่
ใช่ค่ะเขาจะแข็งแต่ถ้าปันนี้ยังไม่แก่ครับนี่อ่อนเนี่ยแต่นี่แก่นี่แก่หมดแล้วนี่เก็บได้เลย
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือเขาแก่แล้วแล้วก็สีก็จะเข้ม
ครับแก่แล้ว ใช่ใช่สีจะเข้มแต่นี่สีจะออกแดงนี่อ่อนสีออกแดง
อืม ค่ะ
อันนี้
ประมาณกี่วันกี่เดือนก็จึงจะเก็บได้แบบนี้
ก็คือมันจะได้หมุนไปเรื่อยๆเลยเก็บได้ตลอดเลย
อย่างอันนี้อายุเท่าไหร่คะคนจะเก็บ
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง
เนี่ยประมาณ 1 เดือนค่ะ
ครับ ประมาณ 1 เดือน
นะคะเพราะฉะนั้นนะปลูกกระจับ เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยง ในบ่อนะคะในโคกหนองนาเสร็จแล้วเรายังได้เป็นแหล่งอาหารการกินของพวกเราด้วยได้ทั้งแบบออกซิเจนได้ทั้งอาหารได้ทั้งสัตว์ที่อยู่ใน บ่อที่เราเลี้ยง
นายสุเทพบอกว่าเดิมพื้นที่นี้ใช้ปลูกข้าวนะครับแต่เจอปัญหาพื้นที่ปลูกข้าวเหลือน้อยลงแล้วก็นกแห่มากินจนไม่เหลือผลผลิตเลยครับเลยเริ่มมองหาพืชชนิดอื่นที่ปลูกง่ายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ครับกระทั่งมีโอกาสไปซื้อพันธุ์กระจับจากรถเร่นะครับจำนวน 20 ต้นมาทดลองปลูกเพราะมองว่าเป็นพืชที่หายากน่าจะขายได้ครับจนตอนนี้มี 3,000 ถึง 4,000 ต้นเข้าไปแล้วครับกระจับเขาควายเป็นผลหรือว่าฝักของต้นกระจับนะครับพบได้ตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นไม้น้ำที่รากหยั่งลงในดินนะครับมีไหลเป็นพืชน้ำที่สามารถปลูกและก็ให้ผลผลิตได้ดีทั้งในแหล่งน้ำตื้นแล้วก็น้ำลึกครับ
คือถ้ามันออกมาแล้วใช่ไหมถ้ามันออกมาแล้วครั้งแรกเราเก็บใช่ไหมพอคราวนี้คือเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆเลยคือเราเก็บมารุ่นแรกแล้วก็มารุ่น2 3-4 วันก็มาเก็บต่อเนื่องคือมันจะออกเป็นพวงแล้วจะไล่เก็บไปเป็นช่อเป็นช่อมันเหมือนเป็นช่อ เนี่ยอย่างสมมุติเนี่ยมันออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยสมมุติว่ามันออกมาที่แรกเราก็เลื่อนเก็บไปเลยที่แก่สัก3เขาใน2 วันก็3 วันก็มาเก็บเพิ่มมาเรื่อยคือมันจะออกมาต่อเนื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆและเถานี่มันก็จะยาวไปเรื่อย เพราะว่ากระจับนี่ปลูกน้ำลึกได้ถึง8 เมตร ครับมันจะเหมือนบัว
กระจับที่ปลูกนะครับมีทั้งพันธุ์เขายาวแล้วก็เขาสั้นนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีอันตรายครับออกผลผลิตต่อเนื่องเก็บเกี่ยวได้เป็นระยะทุกๆ 8-10 วันนะครับกระจับหนึ่งก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับการดูแลก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรที่พิเศษนะครับใช้ความเข้าใจในธรรมชาติและความสม่ำเสมอมาดูแลมีรายได้เสริมจากการขายกระจับตอนนี้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 6,000 บาทครับ
ไม่เลยปกติ เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรปล่อยปกติ ครับ แต่ถ้าเราจะให้มันงามมันเรามีปุ๋ยสูตร15หรือขี้งัวก็ได้มาหว่าน ครับครับ
เขาเป็นมีสายพันธุ์อะไรไหมคะมีชื่อสายพันธุ์อะไร
มันจะเป็นมันก็หรือกระจับธรรมดาแต่คราวนี้มันจะมีแบบ เขาสั้นกับเขายาว มันจะมี2,000นะทีนี้
แตกต่างกันยังไงอะคะ
มันก็ไม่แตกต่างกันแต่มันจะแตกต่างกันที่รูปทรง ถ้าเป็นเขายาวมันจะมีเขาไอ้นั่นอยู่แต่ถ้าเป็นตัว อีกพันหนึ่งมันจะเป็นเขาตู้เหมือนไฟเขาตู้เรา
ค่ะ
ครับมันมี2,000นั่นเองพันเขาสั้นกับเขายาว
แล้วเวลา
ส่วนราคาขายครับกระจับสดอยู่ที่กิโลกรัมละ 70 บาท แล้วก็ถ้าเอาไปต้มสุกนะครับใช้เวลาประมาณ 20 นาทีก็ขาย 3 ขีด 20 บาทนะครับนิยมมาไปต้มหรือว่าคั่วให้หอมนะครับแล้วก็กระเทาะเปลือกกินได้เลยครับมีรสชาติมันถ้ากินสดจะออกหวานคล้ายกับมันแก้วแล้วก็มีสรรพคุณทางยาเลยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับปัจจุบันนี้ลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้าครับมีทั้งคนในพื้นที่มาซื้อแล้วก็รถพุ่มพวงที่แวะมารับซื้อถึงสวนเลยและมีคนสนใจมาศึกษาดูงานกันเยอะเพราะว่าหลายคนไม่ค่อยจะได้เห็นพืชชนิดนี้กันบ่อยนักนะครับ เวลาเอาไปต้มถ้าจะดูให้สุกก็ดูว่าเปลือกนั้นเป็นสีดำนะครับก็สามารถแกะกินได้เลยอาจจะกินยากสักหน่อยแต่ว่าหลายคนก็ชอบกันนะครับแล้วเอาไปทำอาหารได้หลายอย่างแกงส้มก็ได้ครับแกงบวชกระจับก็ได้และมีฤทธิ์แก้ร้อนในได้ดีด้วยครับ